ซีรีส์ดังฝั่งอเมริกาเรื่อง Gossip Girl นะคะได้ถูกนำมาดัดแปลงในรูปแบบไทย โดยปรับโฉมใหม่ค่ะตามคำเรียกร้องจากผู้ชม และพร้อมลงจอแล้วนะคะในชื่อว่า Gossip Girl ไทยแลนด์ ค่ะ ถูกจับตาตั้งแต่ยังไม่ลงจอสำหรับซีรีส์ Gossip Girl ไทยแลนด์ หลังปล่อยภาพนิ่งออกมาแล้วได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าชุดที่ใส่ค่ะไม่แสบใสไฮโซ เท่าต้นฉบับอย่างอเมริกา ล่าสุดนะคะทีมงานจึงได้ปรับ costume ครั้งใหญ่ พร้อมเปลี่ยนนักแสดงให้เหมาะกับบทยิ่งขึ้น เพื่อเอาใจแฟนซีรีส์เรื่องนี้
รู้สึกเอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไร
ภูมิใจ
ภูมิใจที่ได้เล่น
ที่ได้รับเล่น
เล่นในซีรีส์ที่แบบดังถึงระดับโลกเลย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
มันเป็นบทที่ท้าทายความสามารถค่ะ มันคือการก้าวกระโดดของแบบวัยพวกเราที่ได้ท้าทายบทแบบนี้รู้สึกภูมิใจแล้วก็อยากเอาชนะด้วยการแบบพัฒนาทำให้มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากฝากให้ติดตามซีรีส์ Gossip Girl ค่ะ พวกเราและทีมงานตั้งใจแล้วก็ทำเต็มที่มาก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะดูไปแล้วก็มีความสุขสนุกโกรธอิน แล้วก็อาจจะไม่ชอบบางตัวละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นตัวละครของแบร์ใช่ไหมฮะ
ขอ
You know you love me X O X O Gossip Girl.
Gossip Girl ไทยแลนด์ นะคะนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นไฮโซในรั้วโรงเรียน ที่ถูกนินทาในวงกว้างผ่านสื่อโซเชียลนำแสดงโดยซาบีนา คาริสา และเพนนี จาก The Face Thailand พร้อมด้วยแพทริกชานนท์ซินดี้สิรินยา และพีททองเจือ พร้อมฉาย สิบหก กรกฎาคมนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม ค่ะ